ภารกิจที่ทุกคนนั้นจะต้องเกี่ยวพันความเป็นความตายกับหน่วยงานนี้นะครับ Flashpoint ฤดูกาลที่ 4 นะครับ หรือในชื่อไทยนะครับ หน่วยสวาทสาดโคตรกระสุนปีที่ 4 แล้วนะฮะสำหรับ DVD ที่ใครหลายๆ คนติดตามเดินมาตั้งแต่ซีซั่นแรกแรกเลยก็ว่าได้นะฮะจนถึงขณะนี้นะครับก็ในบ้านเรานะครับก็จะจำหน่ายมาจนถึงฤดูกาลที่ 4 แล้วสำหรับ DVD เรื่อง Flashpoint นะครับซึ่งออกแบบในรูปแบบของกล่องเหล็กนะครับเป็น Metal Puck นะฮะดูสิครับว่าข้างในนั้นจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวกันดูกันบ้างนะครับ ก็เริ่มกันที่ตัวกล่องเหล็กกันก่อนนิดหนึ่งนะฮะ ตัวกล่องเหล็กนั้นสะท้อนถึงอัตลักษณ์ของความเป็นทีวีซีรีส์ของรายการทีวีซีรีส์ชุดนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่า ต้องมีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวนะฮะแล้วก็ อาจจะต้องมีการใช้หลักจิตวิทยาในการเข้ามาคลี่คลายเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่หน่วยงานนี้ หรือในเรื่องนะครับเป็นหน่วย SRU นะครับก็ถือได้ว่าเป็นสุดยอดของทีมตำรวจที่ถือได้ว่ามีการฝึกอบรมเพื่อที่จะ พร้อมรับกับความเสี่ยงได้อย่างทุกรูปแบบอย่างโชกโชนนะฮะก็กล่องเหล็กนั้นก็ถือว่าออกมาได้ลักษณะเข้มข้นขึงขังกันเลยทีเดียว ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับแน่นอนก็จะเป็นการบอก specification ของ DVD เซตนี้นะครับ ก็จำนวน DVD จะมีมาทั้งหมด 4 แผ่นด้วยกันนะครับ Aspect Ratio Widescreen 16:9 นะครับ ระบบเสียงเสียงอังกฤษ 5.1 เสียงไทย 5.1 นะครับ Subtitle เสียง ทั้งซับแล้วก็ระบบภาษานะครับ คือจะเหมือนกันเลย คือจะมีทั้ง อังกฤษแล้วก็ไทยนะครับ แล้วก็ส่วน Special Feature นะครับ ก็จะมี The Music for Flashpoint นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นกระบวนการสร้างสรรค์เพลงประกอบรายการทีวีเรื่องนี้นะครับ A Day in the Life on Set of Flashpoint 1 วันในกองถ่ายทำรายการทีวีเรื่องนี้นะครับ Enrico Colantoni นะฮะ Profile of SGT Greg Parker นะฮะ ก็ถือว่าเป็นนักแสดงที่จะมาบอกเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับตัวละครสำคัญอย่างนายตำรวจเกรกอรีปาร์เกอร์นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีphoto gallery ให้ ส่วนด้านในของตัวกล่องเหล็กนะครับของ Flashpoint ฤดูกาลที่ 4 นะครับ ตัวแผ่นนั้นทั้ง 4 แผ่นนั้นจะสกรีนแผ่นเป็นสีดำทั้งหมดนะฮะ ส่วนพื้นในตัวกล่องเหล็กนั้นก็จะสะท้อนความเป็นเมือง เมืองใหญ่นะฮะ แต่ว่าโหเต็มไปด้วยเหตุอาชญากรรมที่ ไม่คาดฝันที่ทีมหน่วยนี้เนี่ยจะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาอยู่ตลอดเวลา ซึ่งในฤดูกาลที่ 4 นี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าหน่วย SRU กำลังเผชิญกับวิกฤต ทั้งเรื่องของส่วนบุคคลและความเป็นมืออาชีพนะครับ มีอยู่ในทีมนั้นก็ถูกยิงด้วยในขณะที่ภรรยาเขากำลังตั้งครรภ์อยู่นะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวหมากสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่มี ใครบางคนที่กำลังพยายามที่จะเปิดเผยตัวหมากสำคัญที่อยู่ในวงในที่สุดของแก๊งอาชญากรรมค้ายาเสพติดด้วยเหมือนกัน และที่สำคัญมีอีกนายตำรวจอีกท่านหนึ่งนะครับกำลังเจรจาต่อรองที่จะนำ ใบหน้าที่มีนักจิตวิทยาทหารที่ขู่ว่ากำลังจะตัดทีมนี้ออกจากกันด้วยนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นฤดูกาลที่ 4 ที่ยังคงความเข้มข้นนะฮะดุเดือด ใครเป็นแฟนซีรีส์เรื่องนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ